สวัสดีครับ ผมนายจิรศักดิ์ พุ่มไพศาลวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสุโขทัยนั่นก็คือเมืองเก่านั่นเอง ไปรับชมได้เลยครับ
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ครอบคลุมพื้นที่โบราณสถานกรุงสุโขทัยศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งมีอำนาจอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ผังเมืองสุโขทัยมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ด้านทิศเหนือจดทิศใต้ยาว สองพัน เมตร ด้านทิศตะวันตกยาว หนึ่งพันหกร้อย เมตร เป็นกำแพงปูนดินสามชั้น โดยการขุดเอาดินขึ้นมาถมเป็นกำแพง และพื้นดินที่ขุดขึ้นมายังเป็นคูน้ำไว้ใช้สอย และเป็นกำแพงน้ำขึ้นอีกสองชั้น กำแพงมีประตูเมืองสี่ประตู ด้านเหนือเรียกว่าประตูศาลหลวง ด้านใต้เรียกว่าประตูนโม ด้านทิศตะวันออกเรียกว่าประตูกำแพงหัก ด้านทิศตะวันตกเรียกว่าประตูอ้อ ภายนอกกำแพงเมืองในรัศมี ห้า กิโลเมตร มีโบราณสถานประมาณ เจ็ดสิบ แห่ง สร้างขึ้นไว้ในพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์ ภายในยังเหลือร่องรอยพระราชวังและวัดอีก ยี่สิบหก แห่ง วัดที่ใหญ่ที่สุดคือวัดมหาธาตุ อุทยานแห่งนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากรและด้วยการช่วยเหลือจากองค์การยูเนสโก มีผู้เยี่ยมชมหลายพันคนต่อปี ซึ่งสามารถเดินเท้าหรือขี่จักรยานเที่ยวชมได้ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกแหล่งมรดกโลก ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ที่กำแพงเพชรและศรีสัชนาลัย ภายใต้ชื่อว่าเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร สถานที่สำคัญในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กำแพงเมืองสุโขทัย วัดมหาธาตุ วัดชนะสงคราม เนินปราสาทพระร่วง หรือเขตพระราชวังในสมัยสุโขทัย วัดตะพังเงิน วัดสะศรี วัดศรีสวาย ศาลตาผาแดง แหล่งโบราณคดีเครื่องปั้นดินเผาสุโขทัย วัดพระพายหลวง วัดศรีชุม วัดช้างรอบ วัดสะพานหิน วัดเจดีย์สี่ห้อง วัดช้างล้อม วัดตะพังทองหลวง